เรียกว่าเราถูกแบนตั้งแต่บาสลีกเอาผมคุยกันแล้วกันนะครับไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องเปิดเผยนะครับ TBL ถูกฟีบ้าแบนตั้งแต่ปีที่แล้วเขาไม่รับรองก็คือแบนนะครับ ผมได้ถกกับระดับกระทรวงระดับผู้ว่าระดับอะไรแล้วเอาข้อเท็จจริงไป ก็ยังได้งบ แต่ว่าก็อันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดกันแล้วกัน จะต้องเบรกครับ จะต้องไม่มีการแข่งขันเกิดขึ้น แต่ถ้ามีการแข่งขันเกิดขึ้น ก็คือจะต้องไม่มีเงิน จากกกท.เข้าไปสนับสนุน ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย บาสเกตบอลเมืองไทยเนี่ยจะถูก suspend และสูงสุดคือถูกถอดจาก member นั่นหมายความว่า จัดไม่ได้ครับรายการนี้ก็จัดไม่ได้ นะครับ ซีเกมก็จัดไม่ได้ครับ IMAC ก็จัดไม่ได้ครับ ทีมชาติหยุดหมดเลยครับ ผมยอมไหมครับ ให้ฟีบ้ามาลงโทษผมโดยที่เกิดจากรายการนี้ ผมไม่ยอมนะครับ หลังสุดฟีบ้าได้ทำหนังสือแบนรายการนี้เนี่ยทั่วเอเชีย ห้ามประเทศ member ในเอเชียและโอเชียเนียทั้งหมดเนี่ย ติดต่อให้ความร่วมมือห้ามส่งนักกีฬาเข้ามาแต่ถ้า กท.ฝ่ายอาชีพ ยัง ไม่ฟังไม่ยอมข้อมูลตรงนี้ แล้วยังจะให้งบเพื่อจัดอีก ผมก็ต้องสู้ครับสู้ทุกระดับ